สวัสดีครับได้เวลาแจกสูตรอร่อยสูตรประหยัดอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเมนูผัดกะหล่ำปีน้ำปลานะครับหรือว่ากะหล่ำปีผัดน้ำปลานะครับเพื่อนๆแอตต้อมก็จะใส่ทั้งกุ้งแห้งและก็ใส่กระเทียมด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำอย่างไรนะครับเป็นเมนูประหยัดอีกหนึ่งเมนูนะครับเอาไปทำขายหรือว่าทำทานอร่อยครับเพื่อนๆอันนี้คือขั้นตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับโดยเฉพาะน้ำของกะหล่ำปีนะสุดยอดเลยนะครับแล้วก็มีความหอมของ กระเทียมเจียวแล้วก็มีความหอมของกุ้งแห้งนะครับเพื่อนๆทำง่าย นะครับเดี๋ยวไอ้ต้อมจะบอกนะครับบางคนอาจจะทำแล้วไม่อร่อยแบบนี้นะครับเดี๋ยวไอ้ต้อมจะบอกเลยนะครับมาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมี พริกแดงพริกสวนกุ้งแห้งนะครับแล้วก็กะหล่ำปีนะครับเลือกหัวแน่นๆนะครับ สดๆมาสัก1หัว2หัวนะครับแอตต้อมก็ซื้อมาไว้2หัวนะครับเผื่อไม่พอก็เอาไว้ทำกับข้าวอย่างอื่นได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็มี ส่วนของกระเทียมกรีบเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับแล้วก็มี น้ำปลานะครับซอสปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วขาวซอสหอยนางรมพริกไทยแล้วก็น้ำมันพืชนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ กุ้งแห้งน่าทานมาก <laughs> เดี๋ยวต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับผมสำหรับกะหล่ำปีนะครับมาถึงบ้านก็ผ่านะครับผ่าแล้วก็เอาแกนกลางออกนะครับเพื่อนๆเราจะฉีกเอาเฉพาะใบนะครับเพื่อน ใช้ฉีกเอานะครับไม่ต้องใช้หั่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับล้างแช่ให้สะอาดนานๆแล้วก็เอาใส่ตะแกรงให้สะเด็ดน้ำให้เขาแห้งนะครับแล้วก็ กุ้งแห้งก็เหมือนกันนะครับล้างน้ำแช่น้ำนะครับและส่วนนี้ก็จะเป็นพริกนะครับกระเทียมพริกแดงพริกสวนโขกนะครับเพื่อความอร่อยนะครับส่วนในถ้วยก็จะมีเครื่องปรุงนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสแล้วก็น้ำมันหอยนะครับเพื่อนแล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับเพื่อนๆแล้วก็พริกไทยด้วยนะเพื่อนๆแล้วในชามในถ้วยก็จะเป็นกระเทียม สับ เอาไว้ เจียวนะครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อมาเรามาทำการเจียวเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปละลายนะครับ แล้วก็เอากระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับ ใช้ไฟปานกลางนะครับอย่าใช้ไฟแรงนะครับไม่งั้นจะไหม้นะครับเพื่อนๆการเจียวกระเทียมต้องใช้ความใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเพื่อนๆไม่งั้นจะไหม้นะครับ สังเกตว่าพอเขาเหลืองแล้วนะครับก็ตักใส่กระชอนไว้นะครับเพื่อนๆให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ จะเห็นว่าเหลืองกรอบน่าทานนะครับ แล้วเราก็เตรียมกระดาษอเนกประสงค์ไว้นะครับไว้รองกระเทียมเจียวนะครับเพื่อนๆ เตรียมไว้นะครับใส่จานไว้นะครับ ส่วนในตะแกรงนี่ก็เอาตะหลิวนะครับเกลี่ยๆนะครับให้น้ำมันเขาสะเด็ดนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาใส่บน กระดาษอเนกประสงค์นะครับเพื่อดูดซับความมันนะครับเพื่อนๆนี่ครับจะเห็นว่าสีเหลืองน่าทานนะครับส่วนน้ำมันไม่ต้องทิ้งนะครับเราจะเอากุ้งแห้งลงไปทอดนะครับเพื่อนๆ กุ้งแห้งอย่าลืมล้างน้ำด้วยนะครับล้างน้ำแล้วก็ผึ่งให้เขาแห้งนะครับแล้วก็เอาลงมาทอดให้กรอบนะครับเพื่อนๆเขาจะหอมนะครับ จะกรอบและหอมนะครับเหมือนกระเทียมนะครับเพื่อนๆครับผมนี่ครับ ก็เป็นสูตรเดียวกับการทำข้าวคลุกกะปิครับผมเราต้องทอดกุ้งแห้งด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ ในจานเมื่อสักครู่นะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาทำการผัดกะหล่ำปีน้ำปลาเลยนะครับใส่น้ำมันลงไปนะครับ ให้กระทะร้อนจัดนะครับเพื่อนมีควันขึ้นเลยนะครับส่วนในชามกะหล่ำปีเราก็จะใส่พริกที่เราโขลกนะครับพริกกระเทียมนะครับที่เราโขลกลงไปเพิ่มความเผ็ดนะครับ ร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ นะครับ ครับแล้วก็ตามด้วยน้ำเครื่องปรุงนะครับราดลงไปเลยนะครับแล้วต้อมก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับนี่ครับ ค่อยๆผัดนะครับกะหล่ำปีใช้เยอะหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะยุบตัวนะครับพอโดนความร้อนนะครับ นี่ครับเริ่มยุบตัวแล้วนะครับ เราไม่ต้องผัดให้เขานิ่มมากนะครับ ผัดให้ มีความนิ่มกำลังดีนะครับมีความกรอบๆของ กะหล่ำปีด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็โรย กุ้งแห้งลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็ผัดคลุกเคล้าแล้วก็ตักขึ้นได้เลยนะครับ เรียกว่าเสร็จแล้วนะครับไปหาทานยากนะครับสำหรับผัดกะหล่ำปีนะครับถ้าไปทานตาม ร้านอาหารจะแพงหน่อยนะครับถ้าทำเองนี่คุ้มนะครับเพื่อนๆกะหล่ำปีหัวหนึ่งก็10 กว่าบาทเองนะครับโลหนึ่งนะครับช่วงนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ใครที่ชอบน้ำนะครับของผัดก็ตักใส่จานมาเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนะครับ แต่เสียดายนะครับน้ำเขาอร่อยนะครับเพื่อนๆทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ น่าทานไหมนะครับผม ต้อมก็ทำทานบ่อยนะครับแล้วก็โรยด้วยกุ้งแห้งแล้วก็กระเทียมเจียวอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความอร่อยอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับหน้าตาน่าทานไหมครับต้อมทำบ่อยครับทำบ่อยเพื่อนๆลองไปชมคลิปเก่าๆได้เลยนะครับผม หน้าตาน่าทานนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องต้อมชาแนลไว้ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับมีอะไรดีๆเคล็ดลับอะไรอร่อยๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับหรือว่าไปถ่ายทอดที่ไหนก็จะ ถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับ